ค่ะช่วงนี้เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องของพยากรณ์อากาศกันแน่นะคะมื้อนี้สถานีอากาศอยู่กับคุณธีรพัฒน์เรื่องชาติค่ะ
สวัสดีครับคุณพัชระแล้วก็คุณณภาพรแล้วก็พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่กำลังรับชมและรับฟังอยู่ทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับการพยากรณ์อากาศของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะครับ เริ่มจากเราไปดูปริมาณฝนที่วัดค่าได้เมื่อวานนี้กันนะครับที่มุกดาหารวัดได้ สามสิบหกจุดเก้า มิลลิเมตรบึงกาฬวัดได้ แปดจุดเจ็ด มิลลิเมตร ขอนแก่นวัดได้ สิบสามจุดหก มิลลิเมตรบุรีรัมย์วัดได้ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า มิลลิเมตรแล้วก็ที่นครราชสีมาวัดได้ สิบสามจุดหก มิลลิเมตรนะครับ ต่อมาเรามาดูปัจจัยที่มีผลต่อสภาพอากาศในวันนี้กันนะครับร่องมรสุมเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือตอนบนแล้วก็ตอนบนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยแล้วก็อ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้น ในขณะที่จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศลาวตอนบนนะครับ ต่อมาเรามาดูภาพถ่ายจากดาวเทียมนะครับจากภาพถ่ายของดาวเทียมก็จะเห็นได้ว่าพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรามีเมฆปกคลุมแทบจะทุกพื้นที่โดยส่วนมากก็จะอยู่ทางตอนบนของภาคนะครับ ต่อมาเป็นพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะครับ ก็คาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่แล้วก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งโดยส่วนมากจะอยู่ทางตอนบนของภาคแล้วก็ บริเวณทางนครราชสีมาแล้วก็บุรีรัมย์นะครับสำหรับอุณหภูมิต่ำสุดก็คาดว่าจะอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสส่วนอุณหภูมิสูงสุดก็คาดว่าจะอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ส่วนลมเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สุดท้ายนี้ก็อยากจะขอฝากเตือนให้พี่น้องประชาชนระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองแล้วก็ฝนที่ตกหนักถึงหนักมากกับฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็น้ำป่าไหลหลากได้โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านแล้วก็พื้นที่ลุ่มนะครับ แล้วก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่มีข้อสงสัยหรือต้องการติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ สี่ ห้า สอง สี่ สี่ หนึ่ง แปด เก้า หรือว่าเว็บไซต์ YouTube หรือว่า Twitter หรือว่า Facebook ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ